สรุป ยี่สิบ คำสั่งสำคัญของทรัมป์ในวันแรกที่กลับมานั่งเก้าอี้ประธานาธิบดีสหรัฐ หนึ่ง ถอนสหรัฐออกจากองค์การอนามัยโลก สอง เลื่อนการบังคับใช้รัฐบัญญัติปกป้องชาวอเมริกันจากแอปพลิเคชันที่ควบคุมโดยปรปักษ์ต่างชาติ สาม ใช้นโยบาย America First หรือให้ความสำคัญกับอเมริกาเป็นอันดับแรกกับทุกข้อตกลงด้านสิ่งแวดล้อมระหว่างประเทศ สี่ บรรเทาวิกฤตค่าครองชีพ ห้า ระงับการสรรหาบุคลากรภาครัฐ หก ห้ามการส่งระเบียบใดๆไปยังสำนักงานทะเบียนรัฐบาลกลาง เจ็ด ฟื้นฟูเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็นและยุติการเซ็นเซอร์ของภาครัฐจากข้ออ้างว่าเป็นไปเพื่อรับมือกับข้อมูลเท็จบนแพลตฟอร์มโซเชียลมีเดียต่างๆ แปด ยกเลิกการใช้กฎหมายกวาดล้างศัตรูทางการเมือง เก้า ประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินระดับชาติที่ชายแดนตอนใต้ของสหรัฐ สิบ ประกาศใช้นโยบายการค้าที่ให้ความสำคัญกับอเมริกาเป็นอันดับแรก สิบเอ็ด ปลดปล่อยพลังของอเมริกาฟื้นฟูความเจริญรุ่งเรืองทางเศรษฐกิจโดยส่งเสริมการสำรวจและผลิตพลังงานและแร่ธรรมชาติ สิบสอง ปรับโครงสร้างโครงการรับผู้ลี้ภัยของสหรัฐ สิบสาม ยกเลิกการให้สถานะพลเมืองอเมริกันโดยกำเนิด สิบสี่ เพิ่มการรักษาความปลอดภัยชายแดน สิบห้า ประกาศภาวะฉุกเฉินด้านพลังงานระดับชาติเพื่อเร่งให้มีการผลิตพลังงานเพียงพอต่อความต้องการในประเทศและแก้ปัญหาราคาพลังงานที่สูงขึ้น สิบหก เพิกถอนการเช่าพื้นที่ทำฟาร์มพลังงานลมในพื้นที่ไหล่ทวีปนอกชายฝั่ง สิบเจ็ด ลดการให้ความช่วยเหลือต่างประเทศ สิบแปด ออกบันทึกความเข้าใจทวงคืนอำนาจอธิปไตยและความสามารถในการแข่งขันทางเศรษฐกิจของสหรัฐ สิบเก้า เข้มงวดการให้วีซ่าเข้าประเทศ เพื่อให้แน่ใจว่าคนต่างชาติที่ได้รับอนุญาตให้เข้าประเทศจะไม่มีเจตนาทำร้ายชาวอเมริกันหรือผลประโยชน์ของสหรัฐอเมริกา ยี่สิบ สั่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศดำเทศเดินนโยบายต่างประเทศที่ให้ความสำคัญกับอเมริกาเป็นอันดับแรกและออกแนวทางปฏิบัติที่สอดคล้องโดยเร็วที่สุด